สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมา แนะนำนะครับนำเสนอชุดปาดบ่าวาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องมือใช้สำหรับปาดบ่าวาล์วนะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องปาดอยู่แล้วนะครับ ตัวแกนนะครับ แล้วก็มีดแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆของเขานะครับ จะทำมาสำหรับเครื่องปาดบ่าวาล์วที่เป็น เป็นเครื่องขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อกับผมไปส่วนใหญ่เนี่ย บางท่านก็มีใช้สว่านแท่นนะครับ แปรงแล้วก็เครื่องมิลลิ่งจะซื้อไปใช้กับเครื่องมิลลิ่งซะเยอะนะครับ ก็วิธีการที่เขา ซื้อไปใช้กับเครื่องมิลลิ่งนะครับ ก็ บางท่านก็ซื้อไปแล้วก็ตัดออกครับ ตัดแกนออกให้มันสั้นนะครับ แล้วก็ใส่ข้ออ่อนเข้าไปนะครับ ยึดกับ มิลลิ่งแล้วก็ ปาดนะครับ ปกติวันนี้แกนก็จะให้ตัวได้นะครับ ถ้ามี มีข้ออ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นข้อตรงเลยนะครับ ใช้กับเครื่องปาดบ่าวาล์ว ที่ราคาหลายแสนได้เลยนะครับ ตัวนี้แต่แกนของเขาจะเป็นแกนเหล็กนะครับ ไม่ใช่แกนที่เป็นคาร์ไบด์นะครับ ส่วนแกนคาร์ไบด์เนี่ยมันแพงนะครับ ไม่ได้เอามานะครับ ตัวนี้มัน จะขายเป็นชิ้นๆนะครับ ตัวชุดเครื่องมือปาดบ่าวาล์วแบบนี้นะครับ เขาจะขายเป็นชิ้น ผมก็ขายเป็นชิ้นเหมือนกันนะครับ มันก็จะแยกชิ้นๆกันมาเลยนะครับ เริ่มจากแกนนะครับ ตัวแกนเนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็อันนี้แกน ห้า มิลนะครับ นิยมหน่อย แกน ห้า มิล รถส่วนมากก็จะเป็นแกน ห้า มิล ที่เป็นรถสองวาล์วนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนถ้าเป็นรถยนต์แกนเขาก็จะใหญ่กว่านั้นนะครับ ตัวก้ามด้ามที่ใส่ เม็ดมีดนะครับ ก็จะแยกออกมาอีกนะครับ แล้วก็จะมี อยู่หลายขนาดนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดกลางนะครับ มันจะมีเล็กกว่านี้อีกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่ เขาก็จะกางออกได้เยอะหน่อยนะครับ สำหรับพวกปาดแท็กตรงแท็กเตอร์อะไรพวกนี้ก็ จะใช้ได้นะครับ ต้องใช้ตัวใหญ่นะครับ เม็ดมีดก็จะแยกกันมานะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะครับ มีทั้งส่วนเอามาให้ชมตอนนี้ก็จะเป็น เม็ด สี่สิบห้า องศาแบบยาวแล้วก็แบบสั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ตัวนี้ สี่สิบห้า ทั้งสองตัวนะครับ สี่สิบห้า คือตรงไหนนะครับ มันจะมี เห็นเหลี่ยมเล็กๆใช่ไหมครับ นิดนึงนะครับ ประมาณมิลนึง นั่นคือหน้า สี่สิบห้า ของเขานะครับ ส่วนตัวใหญ่ ที่เป็นตัวยาวนะครับ ตัวหน้า สี่สิบห้า ของเขาไม่ใช่ตรงนี้นะครับ แต่เป็นตัวข้างล่างนี้ นะครับ นิดเดียวนะครับ สี่สิบห้า น่าจะไม่ถึงมิลนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ไม่ถึงมิล ก็เหมาะสำหรับปาดบ่าวาล์วมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าต้องการ หน้ากว้างสำหรับปาดรถยนต์นะครับ เขาจะมีหน้า หนึ่งจุดห้า นะครับ สอง มิลก็ยังมีนะครับ ก็สำหรับวาล์วรถยนต์ที่เป็น กินหน้าบ่าที่เยอะนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องการเอาไปใส่ เอาไปแปลง ทำงานปาดบ่าวาล์วนะครับ ก็มีขายบอกไว้ก่อนว่าพอมีขายอยู่นะครับ มีไม่เยอะหรอกนะครับ ก็ตัว ตัวแกนเนี่ยหกร้อยบาทนะครับ แกนที่เป็นแกนเหล็กนะครับ ท่านที่มีเครื่องปาดบ่าวาล์วที่เป็นอาโพนี่นะครับ แกนคาร์ไบหักก็ซื้อตัวนี้ ไปใช้ได้นะครับ มันแกนเท่ากันหมดทั้งแกนตัวยึดนะครับ แล้วก็ แกนตัวนี้ก็จะเป็น ห้า มิลแล้วก็ สี่จุดห้า อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เม็ดเม็ดตัวสั้นเนี่ยก็หกร้อยนะครับ มันอย่างละหกร้อยหมดเลยนะครับ ที่ผมขาย หกร้อย หกร้อยนะครับ ตัวกล้ามก็ตัวใหญ่ก็หกร้อย ตัวเล็กกว่าก็ หกร้อยนะครับ ทั้งชุดเขาก็จะตกไม่กี่ ไม่กี่พันนะครับ ก็ซื้อไปแปลงได้เลย ส่วนข้ออ่อนตอนนี้ หมด ข้ออ่อนผมหมดนะครับ มันเป็นข้ออ่อน ซี เอ็น ซี มันตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ก็ ลูกค้าก็ไปหาซื้อข้ออ่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่แปลงใส่เครื่อง มิลลิ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ อยากได้แบบไหนก็หาก๊อปรูปมาถามก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เดี๋ยวเช็คของให้ว่ามีไม่มีนะครับ แกนขนาดใหญ่กว่านี้ก็ถามมาได้นะครับ เอาไปใส่กับรถยนต์รถยนต์ก็ถามมาเผื่อมีนะครับ ก็ติดต่อเข้ามา สอบถามได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ